สบายดีพี่น้อง แม่หมอนเข้าครัวเฮ็ดกินเด้อ แกงเนื้อ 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 แกงเนื้อใส่หอมหัวใหญ่ ใส่ใบผักบัว อยู่นี่ ใส่หยังปรุงเรียบร้อยแล้วอันนี้นะ เนื้อสุกแล้ว จะเอาผักลง เฮ็ดกินยามมื้อเช้า ตื่นมาบ่มีหยัง คนเฮา กินข้าวแล้วก็เฮ็ดกินเนาะ กินก็บ่ได้ พากินมาแต่ดึกดำบรรพ์เลย แต่ปู่ย่าตาทวด แต่พ่อกระโดดสามหำเนาะ ตื่นมาก็กิน เฮ็ดกิน ใหญ่นำข้าว บ่มีข้าวตายโลดคนเฮา อาหารหยังแซ่บกว่าหมู่เพิ่นว่า แซ่บกว่าหมู่ กินบ่เบื่อนะ กินได้ทุกมื้อนะ ข้าวแม่นบ่พี่น้อง กินได้ทุกมื้อ กินบ่เบื่อคือข้าว กินแนวอื่นนี่ยังฮู้ว่าเบื่อได้ ฮู้อยู่มันแซ่บ แต่ก็กินคุมื้อบ่ได้เด้ คือเนื้อนี่ก็แซ่บ แต่ว่ากินคุมื้อบ่ได้ ปลาก็กินคุมื้อบ่ได้ ผักก็กินคุมื้อบ่ได้ คนเฮาต้องเปลี่ยนอาหารการกินเนาะ ว่าซั่นซะ เดี๋ยวจักหน่อยก็เรียบร้อย สิกินละ อันนี้ก็เกลือข้าวเพิ่น เบิ่งแม่นะ เกลือข้าวนะ บ่ได้อยากกินได้ข้าวนะ เล็มกินแต่เนื้อปลาได้ค่ะ แม่หมอนต้มปลาทูคลุกใส่กับข้าวให้กิน ข้าวต้มนะเพิ่นบ่กินแล้วข้าวต้มนะ ก็เลยต้มเอาแต่ปลาทูแล้วก็มาคลุกใส่ข้าวให้กิน โกโก้นั่นเอาเมือเฮือนพุ้นเด้อ เมือบ้านแม่หมอนพุ้น ถ้าเบิ่นเอาเมือตะแลงวานนี่ ป้าเจ้าเก่งขนาดเด้ฮะ โตบักใหญ่อุ้มเมือเลย ขี่รถขับมอเตอร์ไซค์เมือเลย มันติดลุงเบิ้นเด้ โทรถามมื้อเช้านี่เป็นจั่งใดโกโก้วะ มันก็อยู่นำเฮานี่แหละวะ ก็เขามันอยู่เพิ่นว่า ไปไสก็แล่นนำก้น ไปไสก็นำก้นเพิ่นว่า โกโก้ฮะ เอาไว้อยู่นี่ก็บ่ได้ดอกพี่น้อง เอาไว้อยู่นี่น่ะ ไล่ไก่ไล่กาไล่เป็ดเขาเจ้าแบ้เข้ามาอยู่หั่นในสวน เขาก็เห็นแล้วก็เต้นข้ามฮั้วไปโลดนี่ ย้านเป็นโทษ แม่หมอนย้านเป็นโทษ ก็เลยให้ทะเบิ่นเพิ่นเอาเมือ โกโก้นะ หมากมี่ก็หล่น มื้อฝนตกคืนวานนี่ ทั้งลมทั้งฝน เอามาบ่มสุกแล้วเด้นี่ มื้อนี้ก็สิได้ปาดกินแล้วนี่ สุกแล้ว หอมหอม เดี๋ยวก็มาซีมเบิ่งแกงเด้อ อาจจะพอดีเลยแหละ ก็สิบ่ได้เติมหยังแล้วล่ะ ใส่เรียบร้อยอิหยังก็ เรียบร้อย โอเค มาพี่น้องแล้วเรียบร้อย แกงเนื้อแม่มอน มาเด้อมาเด้อมาแซ่บๆกันเด้อจ้า
เลือกไปสิเป็นหนังสือบาง
สบายดีเด้อ ผู้ร้านเมื่อตะกูทุกคนเด้อ ซีที่นาหักทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศ กินข้าวนำกันเด้อแซ่บๆเฮ็ดเองทำเอง เอามา กินง่ายๆได้ไหมมอนค่ะ
ข้าวบ่แม่
เฮ็ดอาหารอย่างเดียว กินบ่ลูก กินบ่บ่หลาคำแพง
กินของเผ็ดๆแม่
บ่เผ็ดปานใดดอกบ่ได้เฮ็ดเผ็ดปานใด เผื่อว่าอย่ามันอยากกินกับอันน้ำแกงอะนะ
สบายดีเด้อจ้า กินข้าว สดน้ำแกง บ๊ายบายนั่นของเพื่อนแบบ
บายจะงองเมื่อผมยังสิเขาเซโน่อยู่ ไปเอาของสั่งออนไลน์ห่อนเลยมาห่อนเลย
เอาแหละ
เอาสุดงานข่อย
ไปสั่งอย่างเงี้ยหลายอย่างอยู่บ่ เรือมาขบบันเนี่ย
ยัง
ยังบ่
มาเถอะอัน สั่งครีมนวดผม อากระสั่งเมื่อคืนนี้ มาเด้อมาเด้อลูกมาเด้อ มาเด้อมาเด้อแม่ป้อนข้าวเด้อ แซ่บบ่
แซ่บ สดน้ำงาม
แกงสดน้ำแซ่บ กินบ่บักละ
มันสน
กินชนะ เนาะ
เราอยากเราจะมากินอยู่หรอก รักท่านผู้ชม น้อยๆนี่ก็สุกมันแม่นเนาะ
น้อยมันก็น้อยแก่
มันมีอีกอยู่ได้อยู่ต้น
ลุงเบิ่นเอามาหน่วยหนึ่งวัน เรื่องตาเมฆอันมอนสิเว้าเนาะเรื่องตาเมฆกับพ่อเพิ่นน่ะข่อยบ่ได้ห้ามเด้อ ข่อยบ่ได้ห้ามอย่ามองเข้าใจผิดหลายเด้อผู้อยากเว้าให้แม่มอนนี่เด้อ มีนางหนึ่งเม่นมาว่า ก็หน้าแม่มอนก็ให้เขาไปในบ้านอยู่ไปหาลูก เราบ่ได้ให้เราอนุญาตแล้วแม่นอนุญาตแล้ว มีคนหนึ่งตอบแทนอีก ยายหมอนเสือบ่ได้ดอก เดี๋ยวก็บอกกลับคำ ว่านั่นนี่อีกนะ คอยเป็นผู้ใหญ่พ่อแล้วเฒ่าแล้วคือว่าหายมาก็คือมาคันกะหน้ากล้าเว้าน้ำไม่เฒ่านะข่อยก็เว้าน้ำมันกะหน้านะก็บ่ได้ให้เด้อ ความที่ให้นะข่อยลืมไปเบิดแล้ว ข่อยปล่อยว่างไปเบิดแล้วความที่ให้กันในมื้อนั้นมื้อนั้นคือเป็นมื้อให้ แล้วก็เว้าหยังก็ออกไปเบิดเนาะมันให้มื้อน่ะมันยังฮ้อนอยู่ ตอนนี้น่ะมันเย็นแล้วลืมแล้วสิ่งที่ให้ที่ยากกันหัน บ่ได้เก็บมาใส่ใจแล้ว
ซื้อข้าวต้มขนมกะย่างเอามาให้ก็ได้
บ่ได้ให้
เป็นเพื่อนเด้อแม่เด้อแม่เฒ่า
ขี่รถเข้ามาโลดหน้าบ้านหันหอมลูกกินข้าวต้มขนมกับลูกถ่ายคลิปกับลูก แม่มอนบ่ได้ว่าอิหยังเด้อจะเข้าใจผิดหลาย เพราะว่ามันเป็นคนใจดำ มื้อนั้น มันให้กันเนาะ
ให้
เว้าหมดแล้ว น่าตีกันเลย น่าข่อยตีมันมื้อน่ะ เราก็ต้องห้ามแล้ว มันกุมตีลูกสาวข่อยเนาะบ่ต้องซอย แบบ แม่คนใดบ่ซอยลูก ข่อยก็ไม่ค่อยจนหักแล้วข่อยพลาดมันน่ะ มันก็บ่ตอบบ่โต้ข่อยว่ามุมมัมมุมมัมกับเมียมันบ่ได้มันก็บ่สู้ไม่เท่าได้กะหน้าก็ได้ มันก็ฮู้ความอยู่ คันว่าบ่ฮู้ก็ฮู้ความอยู่ได้มันก็ยังว่าเก่งๆว่าเป็นแม่เฒ่าอยู่ นั่นน่ะ มึงซื้อหยังมาให้ลูกมึงกูบ่ให้กิน กูบ่ให้หลานกูกินหน่วยว่าออกเบิดแล้วเหยียบทิ่มเตะทิ่ม มึงซื้อหยังซื้อนมซื้อหยังมาให้ลูกมึงก็เว้าเบิดแล้วในมือนั่นเนาะ เดี๋ยวนี้ก็บ่เป็นแนวนั้นแล้วปล่อยว่างแล้ว ดีแล้ว บ่เก็บเอาความหายมาใส่ใจเลยก็บ่ได้เครียดอีหยังกับกาหน้าเด้อ หักมันคือเก่า ถ้ามันกล้ามาหาไม่เฒ่าก็ไม่เฒ่าก็เว้านำ ไปให้ดอก ให้อย่าให้มาหาลูกมันน่ะได้เงินได้หยังน่ะมาหาลูก ซื้อนั่นซื้อนี่ให้ลูกติดมันน่ะนะ บ่อยากให้เด็กลืมพ่อน่ะให้มันจำพ่อมันได้น่ะ
เราก็บ่ลืมดอกแม่ หอมพอจุด
โอ้ย ไม่เฒ่าเอ้ย น้องจะขอเอาตาเมฆไปนอนน้ำเด้อจะคืนสองคืน น้ำยาเพิ่น แม่มอนก็อนุญาตเด้อ
อีกแล้ว
บ่ได้ห้าม เอาไปโลดก็จะให้ติดทั้งนั้นแน่ติดทั้งนี้แน่ ไม่ได้ว่ากันดอก ทางนั้นก็ร้านเขาคือกันเนาะ เขาก็แพงคือกันนะได้ร้าน ทางนี้ก็แพงร้านเนาะเป็นไรคะ เปลี่ยนกันแพง
แต่8 นาที เหี่ยวจนแป้นเบิดเนาะแถวนี้ แกงแม่ลูกอ่อน เป็นแป้นเบิดจุดคนเขีย
ฮะ
เป็นแป้นเบิดจุดคนเขีย ห้องพี่ช่างอันนี้นะ เออ นางเชื่อน้อยน้องเชื่อน้อยห้องยัง น้องเชื่อน้อยน้อย หือ เขาก็กินแต่น้ำ
เลือกกินแต่ปลา
กินแต่อาหาร
กินแต่อาหาร
อุ่นนางนี่กระถูกอยู่จะลักเสาผมไปนอนอยู่ลักเสา นางนี่ครับ เมื่อคืนนี่นางดำน้อยนี่
นอนจ้ะ
อยู่ลักเสาหนาเฮือนผม มาคิดว่าอีหยังอ่ะนะแมวเนาะ พัดเอาไปปิดประตู โกโก้บ่อยู่เด้ มีไฟให้เงิน
ขึ้นบ่ลูก น่ะ
ก็ต้องโล่งแหละ เห็นดากไปแล้ว ดากไปแล้ว เห็นดากไปแล้ว ฮอตแล้วแม่ โอ้ย หาแต่แนวเจ็บแต่
อย่าขึ้นไปได้
หาแต่แนวเจ็บเจ็บ แนวปวด ยื้อ
คลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อโอเคบาย